เกิดจากประเทศเพื่อนบ้านใดๆเนี่ยเรามีการคุยกันนะคะที่เราไปคุยที่ แม่โขงแม่โขงล้านช้าง อันนี้ถ้าเราไปคุยเนี่ย เราคุยหมดทุกจังหวัดนะคะว่าใครมายังไงซึ่ง น้ำไม่ว่าจะมาจากจากประเทศไหนเนี่ย น้ำก็ไปทางเขาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องมีความร่วมมือกับหลายๆประเทศนะคะซึ่ง ได้ดำเนินการแล้วได้คุยแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์พูดถึงสิ่งที่วางแผนเอาไว้นะคะหลังจากที่มาลงพื้นที่แล้วก็มีข้อห่วงใยต้องนำข้อห่วงใยต่างๆไปหารือกันเพื่อร่วมกันป้องกันภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นรุนแรงในอนาคตแต่ดูเหมือนว่าการพูดคุยหารือเรื่องเหมืองอาจไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะว่ามีข้อมูลว่าจุดที่มีการทำเหมืองอยู่บริเวณต้นน้ำสายและน้ำสาขาในเขตปกครองของว้านะคะอย่างจุดที่ถูกระบุถึงก็คือบริเวณบ้านแม่โจ๊กในเขตรัฐฉานประเทศเมียนมาค่ะติดกับบ้านมงแปดหลังและมงเก้าหลังในพื้นที่ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งก็พบนะคะว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขามีการเปิดหน้าดินทำเหมืองด้วยขณะเดียวกันก็มีเอกสารเผยแพร่ข้อมูลนะคะจากทางกรมทรัพยากรธรณีที่ระบุถึงพื้นที่ที่ห่างจากตัวเมืองแม่สายไปทางทิศตะวันตกประมาณสิบห้ากิโลเมตรที่ไปพบลักษณะของการทำเหมืองแร่ใกล้กับแม่น้ำสายด้วยค่ะ
ส่วนคนที่แม่สายนะครับพวกเขาตั้งข้อสังเกตไปในทิศทางเดียวกันครับว่าการทำเหมืองเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้น้ำท่วมครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านๆมาหรือไม่นะครับและเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องให้มีการตรวจสอบครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่สายเคยให้สัมภาษณ์กับไทย พี บี เอส นะครับเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยระบุว่าคนแม่สายเนี่ยเชื่อว่าการทำเหมืองที่ต้นน้ำแม่สายเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมโคลนที่รุนแรงกว่าอุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นในทุกครั้งครับ
ให้มีก็คือการยกเลิกเหมืองทั้งหมดเลยบนบนต้นน้ำสาย ซึ่งถ้าตรงนั้นสำเร็จปุ๊บเนี่ยมันป่าไม้กลับคืนมาเนี่ยอย่างน้อยน้ำที่มาก็ไม่ใช่น้ำที่มีขี้โคลนเยอะๆเราก็น่าจะเอ่อ เขาเรียกอะไรเราก็น่าจะเจอกับสถานการณ์ที่เบาบางลงกว่าที่ที่ผ่านมาครับ
การตรวจสอบเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมในเมืองแม่สายเริ่มมีความเคลื่อนไหวในช่วงวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะในการประชุมของคณะกรรมการชายแดนค่ะมีเจ้ากรมกิจการทหารชายแดนทหารนะคะเป็นประธานร่วมกับรองผู้ราชการจังหวัดเชียงราย วงประชุมนี้จะเรียกว่าซับ เจ ซี อาร์ หรือว่าคณะอนุกรรมการเกี่ยวกับสิทธิการเดินเรือหรือว่าใช้น้ำอย่างเป็นธรรมการบำรุงรักษาการอนุรักษ์ทางเดินปัจจุบันของแม่น้ำสายแม่น้ำรวกซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่สองแล้วค่ะหลังจากที่ไทยลงนามความร่วมมือกับเมียนมาจะแก้ปัญหาสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำลำน้ำสายของทั้งสองประเทศหลังจากน้ำท่วมตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน หลังการประชุมคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรธรณีร่วมประชุมด้วยก็พากันลงพื้นที่ไปนะคะไปที่ชุมชนถ้ำผาจมซึ่งเป็นจุดที่ทีมข่าวมาจัดข่าวในวันนี้ล่ะค่ะมาดูพื้นที่ทางกายภาพแล้วก็เก็บตัวอย่างดินโคลนที่ไหลมากับน้ำด้วยเช่นเดียวกันครั้งนั้นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะคะแล้วก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่เรื่องของการเก็บตัวอย่างดินโคลนจะมีการตรวจสอบประเด็นใดบ้างเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าในดินโคลนเหล่านี้จะมีแร่ธาตุที่สำคัญและจะสามารถบอกถึงประเภทธาตุต่างๆรวมถึงแร่ที่มาจากการทำเหมืองว่ามีปนเปื้อนอยู่ในดินโคลนที่พัดมากับน้ำด้วยหรือไม่ซึ่งหากได้ค่าต่างๆก็จะบอกได้นะคะว่าแร่ธาตุเหล่านี้ตรงกับแร่ธาตุที่อยู่บริเวณต้นน้ำสายหรือไม่หรือไปพบอยู่ในบริเวณใดบ้างค่ะ อีกด้านข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีก็มีการเก็บตัวอย่างโคลนและตะกอนนะคะน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายซึ่งก็ระบุข้อมูลที่พบว่าพบสารโลหะหนักตกค้างอยู่ในน้ำสายแต่ก็ยังไม่มีคำยืนยันที่ชัดเจนค่ะว่าผลการตรวจสอบนี้เกี่ยวข้องกับการทำเหมืองหรือไม่ค่ะ